สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ใจทำอะไรให้หมามาทานครับลูก
Rice paper.
Fresh
Fresh rice paper.
Fresh fresh roll.
Fresh roll.
Chicken fresh roll อันนี้มีสลัด มีเส้นหมี่ มีหุ้ง มีไก่ อบ มีอันนี้แครอทแครอทเรา
โอเค
แครอทเราหมักเองใส่ apple cider กับน้ำตาลหญ้าหวานแล้วก็แตงกวา
โอเค
อ่ะพี่ใจจับขึ้นมา
แล้วก็ไว้บนนี้
ไว้บนนี้
cutting board อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
บ้านบางทีจะเอาแบบนี้ ใส่ผักก่อน
ใส่ผัก
เย็ดบนนี้นิดนึง
ชอบกินเนาะ
อือฮึดี แล้วก็
นั่งลงไหม คุณนั่งลงไหม
ต้องใส่เส้นหมี่
ใส่เส้นหมี่ลงไปกระจุ่มหนึ่ง
นิดนึง
นิดนึง
เท่านี้
ครับลูก พี่ใจนั่งลงไหม
ไม่มีถนัด
อ๋อ ไม่ถนัด อ่ะทำอะไรต่อ
ใส่ไก่ครับ
ใส่ไก่ครับ
ครับ ใส่เท่านี้ แล้วก็ใส่แต่อาเมนจะมันแครอท
แครอทอันนี้เราหมักกันเราดองกันเองเนอะแครอทดอง
ครับผม
ครับผม
สุดท้ายครับ ใส่ยำแตงกวาสองอันหนึ่งอันสามอันก็ได้อันไหน
ใส่ตามที่เราชอบ
ใส่ตามที่เราชอบครับ
ครับลูก
แล้วก็
ห่ออ่ะห่อ
ทำอันนี้โฟมัน
พับมันขึ้นมานั่นแหละอ่ะนั่นแหละ
พับมันขึ้นมา
นั่นแหละ เก่งมาก ดันของเข้าไปข้างใน นั่นแหละ ขี้มือตัวเองกินไปอ่ะม้วนม้วนม้วนครับ ข้างๆด้วย อ่ะ สวยที่สุดในโลกเลย อ่ะ
ขอบคุณครับ มัน fatty เนอะ
ครับ
แล้วก็
<laughs> โอเค อ่ะ โชว์ฝีมือสิเฟชโลอ่ะอ่ะม้วนแรกในชีวิตของนายทำเอง อ่ะ ยิ้มหวานแซ่บบอซิมเลยกันอะไรซิมเลย
อืม
กินทำเองกินชมเองตัวเองนะ
อยากชิมไหม
ขอบคุณครับลูกในน้ำจิ้มของตัวเองก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็แค่ apple cider กับซีอิ๊วดำอันนี้ของเรา เสียบบ่หำแซ่บบ่ล่ะ
เราจะ
หลายเด้อ
ต้องลองมือ
ต้องลองวันหนึ่งแต่วันก็ได้
อืมก็จะเกือบเกือบดีแล้วครับ
ครับลูก
ครับโอ้20 second หรืออะไรดีแล้วครับ
ครับผม นั่นแหละเก่งมาก
คุณครับ โอเคผักก่อนเลย
ผักก่อนเลย
ผัก
พี่ใจครับเถิมให้มันมาตรงตรงหน่อยได้ไหม นั่งเก้าอี้พี่ใจอ่ะ เราจะได้นั่งถนัดถนัด
โอเคครับ Second
เส้นหมี่อันที่สองนะ
อันที่สองเป็นเส้นหมี่อีกนิดนึงโอเค คิดว่าพอละ หมูอันเป็นไก่ไก่ครับ
ไก่
ผิดครับ โอ เค แครอทครับ
ครับผม
เคี่ยวแตงกวาสองอันแล้วเลือกตามใจถ่ายครับแต่น้องจีตามใจสองอันครับ
ครับตามใจชอบเนอะ ครับ
โอเค โอเค
โอ้เก่งจังเลยห่อสวยมากอะคุณ
ขอบคุณครับ
Oh my goodness
นั่นไม่แค่บอกที่น้องจีทำแน่นน้องจีก็ทำแน่นครับ
อ๋อฟังแม่เนาะโอ้สวยงามเป็นก้อนขี้เลย <laughs> ห่อสวยงามเป็นก้อน
ครับ ครับ แวะจับดูสิมัน
เป็นก้อน แน่นมากเลยใช่มันแน่นปลาหัวได้ไหม <laughs> ขอบคุณครับลูก
<laughs> น้องจีฟังหัวพอน้องจีตัว
เก่งแล้วเราเนี่ย
ขอบคุณครับ
ฝนตก
น้องจีฟิกซ์นั้น
Good job buddy
น้องจี โอเค
I'll ring Mark now.
ไก่สองชิ้นครับ หนึ่งชิ้นสองชิ้นก็ได้ ใส่แครอทครับ
ครับผม
สุดท้ายต้องใส่
Oh, mate, no, I just rang him.
แตงกวาใช่ไหม
แตงกวาครับ อำเยอะเท่าไหร่ก็ได้ตามใจแต่ว่าน้องที่แค่จะทำสองงั้น
Oh, right, okay. I thought I was getting it back today, so he goes, no, no, mate, it's down in Melbourne. I was like, no, you told me Tuesday, Wednesday, Thursday, 19 Friday. Well, you said hopefully it's back tomorrow morning. Yeah, sure.
โอ้สุดยอดห่อเก่งมากลูกรัก
ขอบคุณครับ
Mate, wife happy.
อยากกินไหม
ขอบคุณครับ
เหมือนกับขี้เลย
เอ้ย ขอเล่นน้ำฝนแล้วกางร่มทำไมอะฮะทำ
อะไรที่ต่อ
ขอเล่นน้ำฝนแล้วลุงหำกำลังกางร่มทำไมครับ
ว่าสนุกครับ
<laughs> ไอ้ตืด